เกิดมาโดนจนคนเอิ้นแม่ป้าอย่าเอิ้นเถิดนามันบันทอนจิตใจเอิ้นว่าคนดีอ้อเอิ้นพี่ก็ได้อย่าเรียกได้ไหมเจี๊ยบยังบ่อยากเอาชื่ออย่างใจนางสาว
บ่อยากเฒ่า
ย้อนพ่อทานมีผู้
นางบ่อยากเฒ่าคือนางคือเห็นสีหน้าเฒ่าแท้
คือเป็นพ่อพ่อใจบ่เฮืออะไร
เฒ่า
ว้าวดีดีเนาะ
จ้
เพลง
มึงบ่เท่ากันมันหูไป
า
คืออยากให้บ่ว่าแต่เก่าคือบ่ได้อยากให้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าไปเอาเห็ดปวกจุ่มใหญ่คุณแม่พูดนอนตัวนั้น
สวัสดีอีกรอบพี่น้องค่ะ ต่อจาก คลิปเจ๊เจี๊ยบนะคะไปหาหอยมานะคะแล้วก็หาเห็ดกับต่อนะคะ
จ้า
คำคืออีกแล้วค่ะวันนี้นะ
ทำกับคำรถจ้า
ปกตูนแขวนคอพี่น้อง
ยังอันนี้
อุ้ยไม่ยังไม่ยิ่งสินการ
ส่วนที่กินอ่ะ เยอะค่ะใส่ทุกผัดไปเห็นไก่เป็นจกยากอันนี้โพโทนาไปแล้ว
นั่นโพโทนำแล้ว ตะอูอุ้ย ไปเอาเห็ดก่อนค่ะเห็นเห็ดไว้แล้วค่ะ
ไป
ไปไปเอาเห็ดค่ะ
ในโพนั่นคุณแม่นั้น
สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะมารอบป่านะคะ
ใช้ละเผาเห็ดไว้นะอ๋อนี่ไงโพนที่เราหาเก็บเอานะ ทางนี้ทางนี้เท่า หับท่อนโพยะว่างเลย
เออ
เห็ดจุ่ม
อยู่หาอยู่น้อยเดี๋ยวไอ้เปิ้ล ตัวห้ามาแล้ว
เห็นไหมเท่า
เดี๋ยวตัวยังมาแล้ว
นี่ไง
โอ้ถ้าให้แล้วก็เดี๋ยวเอาวานไว้เขาอยู่กับตู้เย็นพวกแต่รถเดี๋ยว
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
ไหน
ป้าไว้ให้ก็ได้ต่อจะเอาวานเขาตัว
ตึงตึง อุ้ยมันยังได้เก็บอยู่นะเนี่ย
เห็ดโป๊ะ
นี่งาม
ป้าก็เอาเห็ดโป๊ะก็จะไปบุรถแล้วก็เหมอ
ซ้ำ
อย่าเหมอแล้วท่าแล้วท่าวานได้อย่าเหมอแล้วนี่
อุ้ยตุกนี้สวยจังเลย
นี่นะ
อันนี้ยังสวยๆอยู่เลย
งามเขาบอก
โอ้ยใบไม้
เขามาเอาลำได้เนี่ยเพราะมันได้แล้วแต่นี่
สวยเนี่ย
มันก็กระแดงก็ออกได้เนาะจริงเนาะ
โอ้ทาน
งามเนาะ
งามแท้เด้อีหล่ะเอ๋ย
มันเคี้ยวหยงหยงอยู่เนาะ มันกระเข่ากับที่หนากัน
งามกว่าหน้าเธออีก
มันกระเข่ากับหนากันอยู่บ่หญิง
หอมไหม
อ๋อ
อืมเป็นยาดมอย่างดีนะคะ
มันเข่ากับหนากันอยู่บ่หาน
เนี่ยได้พอตำอยู่เด้อ
แต่คือว่ามันหูจักนี่ว่าไปทางตัวนี้
มันเป็นอะไรบ่ลูกหัวนี่ฮะ
มันมาไก่เนี่ยก็บ่ได้เนาะโอ้ยกูเกลียด
คันมีอาจออกมาป่าแน่โทรหาโลด
เกลียดกูผู้ยิ่งผมแก้วเด้
จะเป็นมึงงามอีภาคต่ำยอมึงเอ้ย
จะเป็นกูอ้างน้ำสาวผมแก้วนี่จะเป็นไปถ้าได้แต่
โอ้ยจะเป็นมึงอีงาม จะเป็นมึงเกิดมางาม
โคตรงามโอ้
โลดถ้านอนขาดตั้งแต่เล่นไงละงานที่แต่ที่มากกับบ่ได้มากไง
อีเท่านั่นนะ เฮ็ดบุญน้ำมันแน่เฮ็ดบุญน้ำมันแน่กับวิผู้ใดเฮ็ดน้ำมันนี่
โลด
เอาบุญให้มันแน่เอาบุญกองใหญ่ให้มันแน่
แต่ก็ยังเป็นกาช่วงป้องให้ก็ปืนอยู่กับใส่กับบึ้มบึ้ม
อือ บ่นะเผาว่า
ป้อง
อาย
ป้องป้องไว้ยังเว้นนะสุแล้วเขาจะอ้าย
โอ้ย
อย่างเล่นแล้วคือไป
เออแล้วก็เคยแบบเนาะ
เฮ้อ
แล้วก็เขินแหละเนาะมานั่งกับนั่งแล้ว
มานางเฒ่ายังอัน ยังว่าเข้าข้างตัวเองอยู่เด้อยังบ่ได้ยอมเสียเปรียบ
อืมไม่ได้เข้าข้างนี่สิเบิกตาก็หู้ได้
ว่าเขาอันเยืองเพิ่นนะ
โอ้
ฮะตั้งกล้าว่า
เออเฮ็ดยังเบาเต็มแล้ว
คนเฮาน่ะนะ คนที่บ่มีอันใจกับคนที่มีใจมันเบิ่งออกเด้อ
มันแม่นบ่พี่น้องคะมันแม่นบ่
กูเบิ่งสายตาก็ฮู้
โอ
นี่แค่นั่นแหละนี่เด้
้ โศกโซนเถอะเด้นั่นแหละมองเฮาในเสื้อมองอันเฮาหะอันนั้นนะ
อุ้ยเฮ็ดนั่นแหละสาง
มอง
ยัง
ดอก
มองเฮาเสื่องไว้น่ะนะ
เข้าแล้วบ่
อยู่ก็ลุ่มพูมันจะแก่เลยดิทางมันงาม
เก็บมาเฮ้ยเก็บมา
เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไข่น่ะแหละนะนี่
มันแข็งอยู่เอ้ยนี่นะมันแข็งเลยมันเหี่ยวซื่อเนาะ
เก็บมา
แค่นั้นแหละกิ่วนั่นนี่เอาแล้วเนาะ
ของมันอัน ของมันเด็ดก็
เอาเลย
เอาดอกหนึงเนาะ
เอาสิ เอาบดซองโลดนางเท่านางมาก
เข้าแล้วได้นี่
เออที่
เท่าๆน่ะนางก็กิน
เอาให้นั่นแหละก็จี้เป็นบ่
ที่สั่ง
เออ
ฉันไม่เคยจี้ฉันเคยกินแต่จี้ให้แดงจังแซ่บ
โอ้ย ไม่ใช่ห้อยตะพังมองเฮาเก็บนะ
มามา อยู่วางนี้จังโค้งขึ้นไป
โหอยู่บ่ท่าเฮิงบ่
โค้งมาท่ากับบัวโพดอะวะ
นะผัดพัวปลาอีกให้ผัวถ่าเฮิงนะ
นี่มือไม่ก็หาได้แต่ว่าจะทำเห็ดบัดโพดงอนนี่ให้
ผัวถ่าเฮิงผัดผัวจากปลาอีก
แต่พวกป้านี่พระเจ้านี่ที่ตายโคโลอีกแล้ว ทีนี้แห้งขึ้น
<laughs> ช่วงนี้เขาอัน เขากำลังงอละงอน
เจ้าบูสีมีแห้งมาหาเห็ดบอมันโพดบ้านเห็ดเอาเต็มแผ่นดินกับบอ
บ่ได้มีแห้งลูกแล้วบ่
โอ้
ก็อุก
เจ้าก็นอนโป้อยู่ในเฮือนนั่นแล้ว
เข้ามาแล้วก็มาเดินป่าอีกแล้วพี่น้องค่ะ
เดินป่าก็มาแป๊บเดียว
เราไม่ลืมไม่ตีเวลาเวลาหรือยามนะคะแล้วแต่นะคะเราเมื่ออยากมาตอนไหนเราก็มา
จะมืดแล้วเราก็มาก็ได้หลายอย่างเด้อหอยก็ได้เห็ดก็ได้เนาะ
เออ อยากมายามใดก็มา
เอาเอาเอามันย่างเอามันย่างตากับ
อยากเมื่อยามใดก็สิเมื่อ
เหมือนแต่เขาก็ย่าง เขาก็เขาย่างค่ะ
เพื่อได้เฮ็ดละโงกอุ้ยคือเหยียบน้ำเลยฮะมึกสอดเกือบปุดอุ้ย
เฮ้ย ด้านนอกก็ย่างตายในเมืองก็ย่างหา
เมื่อใดสิเฮ็ดคือเว้า ยานแต่
มาดูเพชรโป้นะแล้วยิง
เฮ้ยเจ้า
ไปเลย
เลี้ยไปแต่พี่ก็หาบุญหลุนอยู่
ข้าวปุนลึน
หาปืนหลุนอยู่
ปาน
<laughs> ป้านงามด้วยนะแล้วก็ป้าเขา
ปานนั้นเลี้ยไปเลยหาบุญหลุนอยู่คือนั่งหน้าผาแม่ใหญ่ นะ
<laughs> เซอเออ
ชัวโจโก้อยู่คือหน้าผาแม่ใหญ่เนี่ย
เดาะหนึ่งบ่
หน้าผาแม่ใหญ่อ้ายนี่กับมันดอนมันอ้ายกับมันแต่อ้าว
อ้า ปุลูอยู่ ตะล่อนเอ้ย
เฮ็ดปลูอยู่
อันนี้นะมันกว้าหน้าผาแม่ใหญ่ได้นี่นะ
ข้าวจะ ในเซอร์ในเซอร์
มันบ่ได้
อ่าหยุดเฮ้ยกูเบิ่งนะมันก็
มันบ่ได้พอกินแต่ผิวได้นี่นะ
อย่าคือกบเบ้าเนี่ยมันอยู่ในอันนี้นะ
มันบ่ได้พอกินแต่ผิวแล้วมันหน้าแต่
มามากูจะจิ้มเอา มันหน้าแตก
ตัวนี้ที่มันตัวยิง
มันเป็นเฟออันนี้นะมันไปเอ็ดปิเลอร์จังว่าหน้าแตกบ่
เสียดายเอ้ยมันนี่มัน
มันหม่นออกมาได้อเฮ้ย
มันอายบ่เฮ้ย
เอ้ยมันนะมันตายก่อนเฮ้ย
เพิ่นไปว่าอีหยังเพิ่นจึงหน้าแตกอันนี้นะบ่
นี่เอ้ยคนตายแล้ว รู้แต่น้องคน
เพิ่นไปเฮ็ดซุ่มซ่ามยังเพิ่นจังหน้าแตกโอ้ยงามเด้
เอ้ยคนน่ะตายนี่
เอาเอ้ยคือตาย
รู้แต่น้องคนนี้
มาผู้น้องก็ได้
ห้าวก็แต่
นั่นได้พอต่ำเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เราไปเริ่มมากกับพ่อได้ต่ำ
สวยๆนะเท่าอ่ะ
เดี๋ยวลงก่อนเลย
เอาเต้ย
พูดไปตั้งแต่
มันสิมาแย่ไปยามใดกะอยู
ก็พ่อกินเลยดิ
่
อืม ผิดหวังถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บ
เอาตัวพี่
ร้องไห้จนเสียงแหบ
คันว่าสิมืดก็ยังบ่มืดถ้าว่าสิมืด
บ่มืดแล้วตะเวนบ่ตกดิน แต่ยังบ่ตายถึงอ้ายบ่มาแล มอง พี่จ๋า ใจน้องที่นามอบให้ทุกห้อง พี่จะเมินขอจอง มีอ้ายคนเดียว ไม่เลี้ยวหนุ่มใดพี่จ๋า ถึงเราผิดหวัง ยังกินข้าวแซ่บได้ปิ้งปลาแปบแซ่บดีนักหนา
จ้าฉันบ่ได้อกหัก
ผู้ชายไม่รักยิ้มเต็มดวงตาแล้วแต่จะหาใครครอง ไปทางไหนแล้วบัดนี้
ลองขึ้นบนลง
คือเลยพูดเหรอ
เออ
เจ็บอุลาลายเดนอว่าสิขอนั่งแล้วไปเปลี่ยน หักเขาหลายพี่ชายช่างเฮียนเบียนหน้าเมื่อเฮา เริ่มพวกเขาไม่ไม่บอกเกียงเฮ็ดปีเลอะสะนี่ เฮ็ดปีเลอะนี่ เริ่มพวกเขามีมาแน่นี่เฮ้ยสามสี่ดอกนี่หน้าแหล่ๆนี่ เฮ็ดมันหักกระแดงมันละนี่ แต่ว่าดอกแข็งอยู่ หน้าแหล่ๆล่าๆนี่แหละ เล็มพวกเขามีไหมบอกเกียงน้ำตะเลมเพียงเพียงดังปนคนพาย
ว้าวยากเว้ย
เอาโลนี่มันแข็งกิเดอยู่นี่ เอาเชิญเชิญเชิญทำลาย
เอา
เอาเท้าเอา
เออ
เฮ็ดข้าน่ะมาจีโลด
เอาเอา
เอาเชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินเขาได้ถึงจะผิดบัง ให้พี่ละไปดีไปดัง ให้พี่ละไปดีไปดังไม่ต้องห่วงคนหลังโศกาอย่ามองเสียทองยังพอโศกเซอเสียทองน้องยังพอโศกเศร้าแต่ว่าเสียตาเจ้ากินเซฟยังเคย ไปเลยเอ่ยไปควงคนเดิน ไปเลยอ้ายไปควงคนเดินนะก็ยิ้มเออยิ้มให้สมพรฉันไปสลัดเศร้าเศร้าสวย
นี่คุณแม่
ฉันไปสลัดเศร้าเศร้าสวยให้คนทั้งเลยบ่ห่วงเจ้า
อาบอาบ
เออ
นั่นคุณแม่นะดอกว่าไงนะ
ห่วงเขา
ปบปบปบ
หาไม่เป็นไรน้องดีใจด้วย
คุณแม่บ่
ใช้เท้า
เงาไม่นะ
ก็น้องมันไม่รวย ผิดหวังทนเอารักเขาแต่บุญเราน้อย
คือมามวน
ทน มอง ถึงน้ำตาน้องกินยังอร่อย ลืมน้อยลอย รังยังคอย กินข้าวขาบได้
เมื่อยก็จะลอกตัวเสียเอ้ย
แซ่บ น้อย อย่าท่วง
จะโดนบังคับมา
ห้องจะตื่นลูกหลานเด้อจะทินจะทานไอ้ห้องเพลงสุฟังให้ได้สาเหตุบ่
ป้าคืนพัวห้าสิค่ะ
เอาอีกแล้วไปซะเมื่อกับเมื่อ ผัวสิทาผัวนางสิทาค่ะผัวนางโทนำ
จ้านั่งกินทอดได้โพสทอง
โอ้ยมองเขียวเฮ็ดเลย เมื่อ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 ซะเจออีกแล้วเหรอ เจออีกแล้วเจอเฮ็ด
อุ้ยจูมันดอกกันงามอุ้ยดำปันหัวนม
ดำเป็นหัวนม
ปันหัวนมคุณแม่คุณแม่เจี๊ยบเจี๊ยบ
อืมซ้อมซ้อมพุ่นเนาะ
เออ
ดูที่มันโผล่ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
เออกระแดงเนาะ
โผล่ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
มันก็จะสวยอยู่นะเนาะ
เดี๋ยวก่อน
เออ นมใครจะไม่ดำคุณแม่
หัวนมนางสีช็อกโกแลตค่ะ
ฉันไม่เคยเห็นหัวนมสีชมพูนะ หัวดอกนี่ข้าวก่อนนี่เฮ้ยนี่
อีน้อยค่ามันมีได้
ข้าวและดอกนี้นะนี่ข้าวแล้วนี่
ค่ามันละมีได้นี่เสียดายเด้
เออมีได้กระบิ่งหนึ่งนี่เอาตัวนี้ เอาคุณแม่เอา ขนาดเข้าห้าเขาก็ยังจงให้เรากินเนาะ
เฮ็ดน่ะอยากออกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนี่มันอยากออกค่ะแต่มัน
กระแดงแล้วเนาะอู้เสียดายเด้
โอ้ยเสียดายเด้ เออมันได้ได้พุด
โอ้ยเฮ้ยโหมันรุดแล้ว
น้อยน้อยนะ
แต่ว่า เฮ้ยเอามือไงมือ เออเออเสียดายเด้
ว้า ว กูขาวยาวอัดลาด
เขาเอาซอยอยู่อย่างเลิกลีลอ
ปัญหาเครื่องมาลำซิ่ง
เอาคุณแม่
นักบ่
เออคุณแม่เพิ่นมากินขี้ตกเนาะ
เออนางเก็บกิน
ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นกินแต่กุ้งมาแห้ง
เอาผู้เฒ่าสมัยเก่าเฮ้ยมาเก็บกินขี้ตก
เอ้ยเดี๋ยวว่ากินแต่กุ้งมาแห้งขี้ตกก็ยังเก็บกินมามา
มาเก็บกินขี้ซี
น่าจะเป็นโรงเรื่อง
ฮอนทองวับวับ ฮอนทองฮอนทอง
กินซี่จะเป็นโรงเรื่องนะ
ไปขี่หมึกเหลือง จากสำใดเนาะ ความงามนะเขามาป่ากระโทน้ำอยู่ซะ
มันก็ติดใจไม่ถึงยากที่บอก
จ้า ควรหู้นะนางเฒ่า ว่าไผเป็นไผ
ที่ว่าก็ติดใจต้องแก้วบอกนะอันคุณแม่ก็ต้องตัดผมทรงใหม่ที่จะทบแก้ว
ผู้ชายนั่น ผู้ชายเขาบ่ได้มักผู้หญิงอันผมยาวเก่าก็เก่าซ้ำผู้นี่เขาบ่ได้มักนักผัวค่ะว่า
จ้า
เอออุญุอาญะ นักแต่ทั้งหัวประดาภาษีจากจอยๆ เขาก็เลยไม่ชอบ นะเจี๊ยบ ถึงเธอจะใส่แพมเพิร์สสองตัวสามตัวเสริมมันก็ไม่ขึ้น
คุณแม่เอาไหมเกิบมือสอง
<laughs> อันขาดข้างหนึ่ง อันนี้ก็เดินกลับแล้วค่ะเดินกลับแล้วค่ะ เพราะว่าผัวนางโทรนำแล้ว
ผัวนางโทรแล้วผัวนาง
มันนี่ก็ได้ย่างป่าคือเก่าพี่ดอกเอ้ย
หัวนาง
เออ
ย่างป่าน้อยนึงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะคะ ย่างไปน้ำกัดกันกัดกันไปพร้อมนะคะ
แม่ป้ น้องไว้
กัดกับกัดเทยเถ่าเนี่ยแหละค่ะ
กาไทยแก่มุกกาได้ดอก
พอนางสวงค่ะเมื่อนี้นางห้องไห้ใส่เฮีย เสียใจบ้าวเต็มบ่นางใกล้ ก็เลยพานางมาอออยู่แถวกลางป่านี่แหละค่ะ ล่อนางเป็นลมแล้วก็ทิ่มนางไว้
ป่าน้องไว้
เรื่องของเรื่อง
กลางนา
ฮ่า
แก้มมุก
ร้อนอะไรขี้อะไรอ่ะ
เอาใส่
เห็ดข่าไง
ฮะ
เห็ดข่า
เฮ็ดแค่เพราะ มาเบิ่งดูแค่
มันเท่าแล้วไม่เอา เท่าแรงเท่าแหง
มาเบิ่งดูแค่
เท่าเกิน
บ้านหลังแก้วสันนะ
ไม่ล้มแล้วมันแน่นแอดแอดเลยนะนะ
โอ้ยที่พวกสันขึ้นไปนอนแล้วสันหลับไปเลยนะ
เฮ้อ ถ้าเธอมาลองมานอนตากหมอกดู
มันได้หมดนะแจ็คหมดยังยุ่มใช่เลยกับปืนกันนะ
ไปไว้ในพวกสิถ่ายหามึง
โอ้ยค่ะค่ะใครดอกมีอารมณ์ดีพวกได้แต่ว่าอยู่กับผู้สาว
เออสมัยนะ
สาวไม้อะ
แต่เออ ถึงรถเราแล้วค่ะวันนี้เราขี่รถออกมานะคะ
ถ้าเราเธอนี่รักตายเนาะ
ดูสิ รถเราก็ล่ามด้วยโซ่ทองนะคะ
โยนในการแม่ยายเจี๊ยบพอคันให้แม่ยายเจี๊ยบถือถือไม่ได้นะ
น้ำหนัก <laughs> นางโซตื่มนะคะ
ยอไม่ขึ้นค่ะ
กลับไปถึงนี่เราก็จะกลับเลยค่ะส่วนเห็ดนี่ให้ยายเจี๊ยบเอาไปตามสู่ไม่ยายกบกินนะคะ หาถุงใส่เอานะนางเท่า กลับไปแล้วก็
หิวน้ำหิวน้ำ
กลับเลยเหรอไม่แวะไม่เวอร์เลยเหรอ
กลับเลย ไม่น่าจะได้แวะเพราะว่าอะไรเราก็ถือออกมาหมดแล้ว
จ้าจ้าจ้า แล้ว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 สัตว์ไปเยี่ยวก่อนนะนี่คือแกสัตว์ไปเยี่ยว
จ้ะ อย่าเพิ่งเงี่ยวเงี่ยวเสร็จแล้วก็เอ้ยมาลาพี่น้องก่อนค่อยอดไว้กั้นไว้
ค่ะค่ะค่ะสัตว์ไปเยี่ยวก่อน เยี่ยวยังไงยิงเยี่ยวเนี่ยเยี่ยวเหมือนนั้น
กู
เยี่ยวเยี่ยวเหมือนมาเยี่ยวใส่เสาไฟฟ้าเหรอนี่
แล้วแต่เธอถนัดค่ะ
มันจะไม่ออก
โอ้ยใส่บะหกวีวี
กระตากับไปแล้วก็มากคู่มือนะ ใส่กับใส่กับหิวเอาไปปลูกใส่กระตารถจะมันแตกใส่อะไรกับหิวไปปลูกจากเขากระตา
มาเดินป่าพ่อหอมปากหอมคอนะคะพี่น้องเอ้ย
จ้า
อำลาพาอวยมืออื่นพ่อกันไหม
อุ้ยน่าจังกับข้าวเนาะ
โบฮูว่ามืออื่นเขาสิได้ไปใส่ไปเฮ็ดหยังกันนะคะ
อุ้ยผมแก้วในปกไว้ก่อนมาแล้วไปใส่หยาดกัน
ได้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ
จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า
ให้เฮาในทุกๆมือนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณจ้
กำ
ะ
า
ลังแรงใจด้วยนะคะ ให้เธอเท่าด้วยค่ะเมื่อนี้นางก็ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่านะคะ
จ้า
นอนดึก
เข้าคุณแม่นะคะโอกาสสุดท้ายนะคะคุณเท่าค่ะ
จ้
คุณ
สองคืนละจ้
า
คุณนะ
ขอบคุณค่
าไม่ได้นอน
คุณผู้มีโอกาสคุณก็
ะ
ทำไปค่ะติดตามมืออื่นพี่น้องค่ะ
ค่ะ
จ้า
บ๊าย
สวัสดี
ขอบคุณ
บาย
ค่ะ
ค่ะ